ขอขอบคุณเพจอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยนะ FC เคล็ดลับการยิงแอด TikTok แบบโคตรแม่นเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว การยิง เสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว การยิงแอดบน TikTok อย่าลองผิดเอง ลองทำ 12 เทคนิค ที่ช่วยให้ยิงแอด TikTok โคตรแม่นตามเป้าหมาย 1 1 ตั้งแต่ TikTok เปิดตัว GMB Max คือบอกเลยเขย่าวงการยิงแอดเปลี่ยนไปนะครับ จากแต่ก่อนสายเฟซยิงแอดปวดหัวมาก คนยิงไม่เป็น กว่าจะเซตแคมเปญเซตกลุ่ม เลือก Interest นะผมนะครับ แล้วก็ เลือก Interest แล้วก็เซต คอนเทนต์ต้องทำตัวเปิดตัวรีปวดหัว test แล้ว test อีกโคตรเปลืองค่า test เลยนะครับ 2. บอกว่ายิงแบบเก่าปวดหัว ทำให้มันง่ายสิวะ กดแค่3ทียิงแอด เป็นเลยได้ไหม ทำไมต้องวุ่นวายด้วยอันนี้จริงเลย TikTok เก่งเรื่องนี้ทำทุกอย่างให้คนใช้มันง่ายมากที่สุด มันก็กลายมาเป็น GMB Max 3. การยิงตัวนี้เราแค่ใส่เป้าหมาย ROL ใส่งบ เลือกสินค้า ROL คือ Return ROL คือ Return on ROL คือ Return on Invest ROL ก็คือ Return on Investment นะผมแปลว่าเราต้องยอดขายกี่เท่าจากค่าโฆษณานะครับ เช่นต้องการ ROI เช่นต้องการ ROL 5 เท่า แปลว่าใช้เงินโฆษณา 100 ได้ยอดขาย 500 บาท คิดเป็นค่าโฆษณา 20% ถ้าอยากได้ค่าโฆษณา 10% ก็ต้องตั้ง ROL 10 เท่า ใช้งบ 100 ได้ยอดขาย 1,000 บาทนะครับ 4. AI มันแม่นมากนะ เราใส่ ROL เท่าไหร่ จะได้ปริมาณที่เราใส่เลย ถ้าคอนเทนต์ดีร้านค้ามีการคลิกตะกร้าคำสั่งซื้อเยอะคนก็จะเห็นเยอะ ทำให้เราได้สามารถคุมค่าแอดได้ เพราะมันวัดผลตาม ROL และจำนวนคำสั่งซื้อ 5 มันง่ายแบบนี้เราตั้ง 5 มันง่ายแบบนี้เราก็ตั้ง ROL สูงๆเลยก็ได้สิ ตั้งได้สิ มันคือปัญหา TikTok จะบอกว่าคุณคาดหวังสูงเกินไป มันไม่สามารถนำส่งและหาลูกค้าได้หรอกนะครับ มันก็จะไม่นำส่งแอดให้และ ไม่กินเงินค่าโฆษณา เพราะ TikTok หาลูกค้าตาม ROL เราไม่เจอ นะครับ 6 ข้อดีคือไม่ดี ไม่กินเงินโฆษณาเท่าไหร่หรือกินแต่น้อยหน่อย ไม่เหมือนยิงเฟซกินยับ ปัญหาต่อมาคือทำไงให้มันกินเงินค่าโฆษณา 7 ถ้าอยากให้แอด GMB Max กินเงินและได้ผลดีคือเรื่องของสินค้าคอนเทนต์เป็นหลักเลย นะครับ สินค้าผมเน้นย้ำอยู่เสมอต้องเป็นสินค้าที่เหมาะ สำหรับ TikTok คือสินค้าที่มีคอนเทนต์แปลว่าสามารถนำไปสร้างคลิปวิดีโอป้ายยาต่อไปผมนะครับ 8 ถ้ายิง GMB Max คอนเทนต์ในช่วงเริ่มต้น ต้องมีปริมาณที่มากพอและมีคุณภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์เยอะมีแต่ใส่เพลงใส่ภาพสไลด์นะครับ มันต้องมีการพูด พากย์หรือรีวิวลูกค้า ซึ่งหากสายยิงแอด GMB Max ต้องมีคอนเทนต์ที่ปักตะกร้าเท่านั้นนะผม 9 ช่วงเริ่มต้นไม่ควรต่ำกว่า 100 คอนเทนต์ที่ปักตะกร้า และถ้าคลิปดีมีคนคลิกตะกร้าเยอะ แปลว่า TikTok จะเริ่มรับรู้ถึงสินค้าตัวนี้อยู่ในความสนใจอะไรหมวดหมู่สินค้าไหนนะครับ ระบบ AI TikTok จะนำส่งตามความสนใจของลูกค้า ลองดูตัวเองก็ได้ถ้าเราสนใจหรือคลิปสินค้าไหนในวันนั้น เราจะเห็นสินค้าที่ใกล้เคียงแบบนี้ทั้งวัน ถ้าเราทำคลิปเยอะก็มีผลทำให้ AI เรียนรู้ได้เยอะนะครับ มันก็ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งเด้อ FC เด้อ 10 ต้องมีนายหน้า Affiliate 10 ต้องมีนายหน้า Affiliate ช่วยเน้น 100 ดอกจันนายหน้า Affiliate คือปัจจัยสำคัญในปีนี้เลยก็ได้เพราะนายหน้าจะช่วย Create Content ตามสไตล์แต่ละคนถ้าอยากให้แอดดีแอดเร็วทำเร็วขึ้นนาย ถ้าอยากให้แอดดีแอดเร็วทำเร็วขึ้นทำคลิปไม่ไหว มันจึงต้องทำให้นายหน้าช่วยนะผมนะครับ ถ้าเรา มี 100 เราจะได้ 100 คลิป แต่ถ้ามีนายหน้าที่ขยันทำวันละ 1-3 คลิป เราก็จะมี 300 คลิปนะครับ 11 บอกเลยร้านที่ปังๆสินค้าที่ติดกระแส มาจากนายหน้าที่คอยช่วยดันสินค้าทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าให้พีคที่สุดคือเราต้องขอเกณฑ์โค้ดนะผมนะครับ ทุกคลิปมีนายหน้าทำครับผมนะครับ การเกณฑ์โค้ดคือการขอรหัสคลิปของนายหน้าเพื่อยิงโฆษณาไปยังคลิปนายหน้า บางคนงงว่าทำไมต้องยิงให้นายหน้าด้วยบอกเลยว่าคลิปนายหน้าเขาช่วยดันสินค้า เราอย่างดีเลยนะครับ เราทำเองขายเองมันคือขายของตัวเอง แต่ถ้าเรามีคนช่วย 100 คน การันตีว่าสินค้าดี มันทำให้คนซื้อเชื่อถือได้มากๆนะครับ 12 สรุป 12 สรุปเลยตอนนี้การยิง GMB Max คือแม่นยำมากควบคุมค่าแอดได้ตาม ROI ไม่ใช่ตาม ROL ที่กำหนดครับผม โดยต้องทำสินค้าให้ติดกระแสทำให้ AI เรียนรู้ถึงสินค้าตัวนี้มันต้องมีคอนเทนต์ปริมาณที่มากพอนะครับ และที่สำคัญต้องมีนายหน้า Affiliate ที่คอยช่วยทำคลิปดันตะกร้า ดัน AI ดันสินค้า บอกว่าตัวนี้มันดีอย่างไร และนำคลิปพวกนี้มายิง GMB Max มันจะเกิดความแม่นยำตาม ROL เป้าหมายที่เราต้องการได้ ใครอยากรู้เพิ่มเติมพิมพ์คำว่าอยากรู้เดี๋ยวจะทำบทความเล่าขั้นตอนการทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ